ค่ะเมื่อกี้เราได้ไป ซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมาเราก็เจอ ชื่อท่านเป็นอาจารย์แป้นนะคะอาจารย์แป้นก็เป็นคนรักสุขภาพแล้วก็มาหาซื้อโกโก้เหมือนกันนะคะเราก็เลยขายไอเดียไปนะ ท่านอาจารย์อาจารย์แป้นเนี่ยเขาก็ มาหาซื้อเราก็ เราก็บอกเขาว่าเราจะทำอยู่เรากำลังทำอยู่เขาก็บอก ใช่ลูกอาจารย์พิเชียรไหมน่า พ่อดังเหมือนกันนะอ่าบอกว่าใช่ค่ะอ่ะก็แบบเออเนี่ยครูเกษียณอยู่นะครูอยู่ทองภูมินี่แหละเราก็เลยขายไอเดียว่าเราอยากจะทำโกโก้โกโก้ที่มันแบบไม่ไม่ใช่แค่ผงโกโก้อ่ะเป็นโกโก้ mass เราจะผลิต เราจะผลิตสินค้าจากโกโก้ mass ซึ่งโกโก้ mass เนี่ยมันจะมีเนยโกโก้แล้วก็มีคุณประโยชน์เนี่ยมากกว่าผงโกโก้แต่ว่าเราจะทำออกมาได้ไหมยังไงเนี่ยก็คุยกับจารย์แป้นว่าเรากำลังทดสอบอยู่นะก็ขอให้อาจารย์แป้นช่วยชิมด้วยนะคะเพราะว่าท่านทานโกโก้อยู่แล้วนะคะเราก็ฝากฝังตัวแล้วก็ขอเบอร์เขาไว้นะคะแล้วก็เดินออกมานะด้านข้างของซูเปอร์เนี่ยก็มีน้องที่น้องบื้อนะ น้องบื้อก็เปิดร้านขายโกโก้อยู่เป็นโกโก้เหนียวนะคะเป็นโกโก้เหนียวเขาก็ทำโกโก้เหนียวก็คุยแบบเมื่อกี้ก็คุยกันสักพักหนึ่งนะคะว่าเขาทำโกโก้เหนียวอยู่แล้วเขาก็บีบใส่เป็นเป็นเป็นถ้วยตวงแล้วก็ใส่นมเข้าไปแล้วก็คนอะไรเงี้ยเป็นแก้วแก้วละสามยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้านะคะตามขนาดนะคะเราก็เลยบอกไอเดียเขาว่าตอนเนี้ย โดยทั่วไปแล้วเนี่ยโกโก้ที่ที่ทำอยู่เป็นโกโก้ผงใช่ไหมแต่เราอะมีความตั้งใจที่อยากจะทำโกโก้ mass ที่เรามีเนี่ย แต่ว่ามันจะออกมาได้ไหมยังไงเนี่ยเราก็ คุยกับน้องบื้อนะแล้วก็น้องก็บอกว่าถ้าเกิดได้แล้วสำเร็จแล้วยังไงก็เอามาให้ผมชิมด้วยแต่ว่าน้องเขาก็มีข้อ ข้อเสนอ เนื่องจากเราบอกเขาว่ามันมีน้ำมันอยู่ด้วยน้องเขาก็เลยบอกว่าถ้าถ้าพี่ลองทำดูนะถ้าเกิดว่ามันมี ถ้าเกิดว่ามันออกมาเป็นน้ำแล้วเนี่ยแล้วมันมีน้ำมันแยกชั้นออกมาก็ให้ลองดูว่ามันเห็นชัดหรือเปล่าเพราะว่าในภาพลักษณ์โดยทั่วไปนะถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมหรืออะไรอยู่ในน้ำในนมของเราเนี่ยมันก็อาจจะทำให้แบบคนสงสัยได้อันนี้ก็เป็นข้อที่เราจะต้องคิดต่อไปแล้วเราก็จะต้องลองทำดูนะว่ามันจะได้ไหม <laughs> มันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็ติดตามชมวันนี้เราก็ได้ รู้จักกับอาจารย์แป้นครูแป้นนะคะแล้วก็น้องบื้อนะคะขอบคุณมากค่ะ